ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
น่าตลกสิ้นดี
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งยะ ยะ
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
ความโกรธของข้า ไปซะ
น่าตลกสิ้นดี
เริ่มการตัดสินคดี
ตายซะ
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
แสงคุณธรรมพิพากษา
สามสี่ตึ้ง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 ปั๊มปั๊มปั๊ม
ความยุติธรรม
น่าตลกสิ้นดี
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
พามันซะ
ได้เวลาปิดฉาก
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
น่าตลกสิ้นดี จงกลายเป็นเถ้าธุลี
เริ่มการตัดสินคดี
จงสัมผัสความพิโรธ
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
จงคุกเข่า
ด้วยจุฑาแห่งแสง
แหวงดาบ ฟาดฟันลม
เริ่มการตัดสินคดี
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
แทงทะลุให้หมด
แสงสว่างทั้งปวง
ฮะ
อักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งยา
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
ตายซะ
น่าตลกสิ้นดี
เมฆฝน ก่อตัวแล้ว
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
ความโกรธของข้า ไปซะ
ยุติธรรม
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ได้เวลาปิดฉาก
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา ความยุติธรรม